บริษัทราชาเฟอร์รี่นะครับเราเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่ที่สุดนะครับในการให้บริการท่าเทียบเรือ ดอนสักสมุยดอนสักพะงันและสมุยพะงันปีนี้เป็นปีที่ย่างก้าวปีที่36ของกิจการนะครับ ทุกวันนะครับเราให้บริการมากกว่า40เที่ยวต่อวันในทุกเส้นทางที่เราให้บริการทุกวันนี้ ในอนาคตเราจะเพิ่มจาก40เป็น50แล้วก็จะมีเส้นทาง ที่สามารถลูกค้าสามารถเดินทางจากดอนสักเข้าเกาะสมุยเข้าเกาะพะงัน ในราคาที่ เหมาะสมแล้วก็เป็นการสะดวกยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ยุทธศาสตร์ของบริษัท ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราจะให้บริการที่มีแพลตฟอร์มออนไลน์รวมทั้งแอปพลิเคชันเพื่อสะดวกกับการซื้อตั๋วโดยสาร จอง ระวางเรือลงเรือรวมทั้งวางแผนการเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับณโอกาสนี้ บริษัทเอง ก็ดำเนินนโยบายเรื่อง การให้ความสำคัญเรื่อง ความปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะ นอกจากอยู่บนเรือแล้วบริษัทก็ยังให้ความปลอดภัยเรื่องการเข้ามาถึงการใช้บริการท่าเรือ วันนี้เราก็จะมีการ ติดตั้งกล้อง CCTV เพิ่มขึ้นมีการตรวจ รถที่เข้ามาในเรือรถที่เข้ามาในท่าเรือพร้อมกับ มีการจัดทำให้กับพนักงานเนี่ยตรวจตราสอดส่องเพื่อยืนยันว่าบริษัทเนี่ย ดูแลทุกท่าน อย่างเข้มข้นสูงสุดนะครับ สุดท้ายนี้ ก็อยากจะฝากให้ พี่น้องหรือแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่า ถ้าจะเดินทางมาสมุยเกาะพะงันก็อย่าลืมนึกถึงเรานะครับเราเนี่ยพร้อมเต็มที่ในการให้บริการขอบคุณครับ